สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุภามาศย้ำเจริญ อยู่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เพื่อนค่ะ เพื่อนชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ชื่อฝ้ายค่ะ ชื่อจริงธีรนันทยาค่ะอยู่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสุขภาพค่ะ
มาเล่นกีฬาฟุตบอลบ่อยไหมคะ
มาเล่นบ่อยมาก
ทำไมถึงชอบกีฬาฟุตบอลเหรอคะ
ด้วยความที่ตัวเองเป็นนักกีฬาอยู่แล้วก็เลยอยากเล่นหลาย ๆ ชนิดบ้างไม่ว่าจะเป็นวอลเลย์บาสหรือว่าบอลเองด้วยค่ะ
ปกติมาเล่นกับใครเหรอคะ
จริงมาเล่นกับเพื่อนในสาขาแล้วก็เพื่อนต่างคณะด้วย
ได้อะไรจากกีฬาฟุตบอลคะ
ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อของร่างกายด้วยค่ะแล้วก็สุขภาพที่แข็งแรงค่ะ
อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเล่นกีฬาฟุตบอลคะ
ก็อยากฝากถึงเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะที่ สนใจอยากจะเล่นฟุตบอลนะคะ ก็อย่าเพิ่งท้อนะคะมันอาจจะมีเหนื่อยนิดนึงนะคะ แต่ก็ยกมือเข้าไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศย้ำเจริญอยู่คณะพยาบาลค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์เพื่อนค่ะเพื่อนชื่ออะไรเหรอคะ
นายกิติพงศ์อธิกุลมาครับชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
อยู่คณะอะไรเหรอคะ
อยู่คณะแพทยศาสตร์คณะพยาบาล
ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาวอลเลย์บอลเหรอคะ
เพราะมันสนุกครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนด้วย
หนึ่งอาทิตย์นี้เล่นบ่อยไหมคะ
ก็หนึ่งครับ
ปกติมาเล่นกับใครเหรอคะ
เล่นกับเพื่อนเลย
กีฬาวอลเลย์บอลทำให้ได้อะไรบ้างคะ
ก็เพิ่มความสามัคคีในคณะแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยครับ
อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเล่นกีฬาวอลเลย์บอล
มาเล่นด้วยกันนะครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศย้ำเจริญอยู่คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ วันนี้จะมาสัมภาษณ์ค่ะ เพื่อนชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ก็ชื่อตะวันฉายสนิทจันทร์ค่ะชื่อเล่นชื่อตะวันค่ะอยู่คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลค่ะ
ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาบาสเกตบอลคะ
ก็เพราะว่าเล่นมาตั้งแต่มัธยมแล้วค่ะเพื่อนชวนเล่นแล้วก็เล่นแล้วรู้สึกได้มีความสุขระบายความเครียด
มาเล่นบ่อยไหมคะ
มาประมาณทุกวันพุธทุกอาทิตย์ค่ะ
มาเล่นกับใครบ้างเหรอคะ
ก็เพื่อนที่คณะค่ะ
อะไรจากกีฬาบาสเกตบอลบ้างคะ
ก็ได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นทีมแล้วก็ได้ใช้สมองแล้วก็ได้ออกกำลังกายค่ะ
อยากบอกอะไรกับคนที่อยากเล่นกีฬานี้ค่ะ
ค่ะก็อยากให้มาเล่นกันเยอะๆค่ะเพราะว่าสนุกมากก็เล่นแล้วก็ได้ประโยชน์หลายๆอย่างค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศย้ำเจริญอยู่คณะพยาบาลศาสตร์วันนี้จะมาสัมภาษณ์เพื่อนค่ะ เพื่อนชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ชื่อจีน่า อยู่คณะพยาบาลศาสตร์เช่นกันค่ะ
ทำไมถึงชอบเล่นกีฬา ปิงปองคะ
เพราะว่ากีฬาปิงปองเป็นกีฬาที่แบบว่าไม่แบบใช้จิตศึกษาเล่นได้เลยแบบไม่ต้องแต่งกายด้วย
ปกติมาเล่นบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยเพราะว่าแบบไม่ค่อยมีเวลามาแบบสัปดาห์นึงก็ครั้งสองครั้ง
มาเล่นกับใครบ้างเหรอคะ
ก็มาเล่นกับเพื่อนกันชวนเพื่อนมา
ได้อะไรจากกีฬ เปตองคะ
ก็คลายเครียดค่ะสนุกก็สนุกดี
อยากบอกอะไรกับคนที่อยากเล่นกีฬาเปตองไหมคะ
ก็ว่างๆก็ลองมาเล่นกันได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามาศย้ำเจริญคณะพยาบาลศาสตร์วันนี้จะมาสัมภาษณ์เพื่อนค่ะ เพื่อนชื่ออะไรอยู่คณะอะไรคะ
ชื่อนาค่ะอยู่คณะพยาบาล
ค่ะ ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาเปตองคะ
ก็เพราะว่าฝึกความแม่นยำแล้วก็สมาธิ
มาเล่นบ่อยไหมคะ
ก็ประมาณอันหนึ่งอาทิตย์เล่นประมาณ2 วัน
ปกติมาเล่นกับใครคะ
เล่นกับเพื่อนค่ะ
ได้อะไรจากกีฬาเปตองคะ
ได้ สมาธินะคะฝึกความแม่นยำแล้วก็สายตา
อยากฝากอะไรถึงคนที่อยากเล่นกีฬาเปตองคะ
ก็มาเล่นกีฬากันเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาแบดมินตันคะ
เพราะว่ากีฬาแบดมินตันนะคะให้สุขภาพที่ดี แล้วก็เล่นง่าย ไม่ต้องใช้ทักษะร่างกายที่มากเกินควรอย่างพวกบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่จะเล่นได้ง่ายกว่า
มาเล่นบ่อยไหมคะ
ก็อาทิตย์ละ1 ถึง 2 ครั้งค่ะเมื่อคอร์ตว่างก็มา
ปกติมาเล่นกับใครเหรอคะ
ก็จะมีแก๊งเพื่อนๆค่ะจะมาเล่นด้วยกัน
ได้อะไรจากกีฬาแบดมินตันบ้างเหรอคะ
สิ่งที่ได้เหรอคะก็ได้สุขภาพที่ดีแล้วก็จะได้ความสามัคคีกันระหว่างแก๊งเพื่อนค่ะแล้วจากนี้ก็ยังได้การปวดขากลับไปด้วย
อยากฝากอะไรกับคนที่จะมาเล่นกีฬาแบดมินตันเหรอคะ
ฝากอะไรกับคนที่เล่นกีฬา มาเล่นกันเยอะๆนะคะ
ค่ะ